หมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระตัวตึง ขึ้นแท่นเป็นเซเลบสาว ลงนิตยสารไทม์ดังไกลทั่วโลก สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาไปดูคอมเมนต์ชาวต่างชาติ เกี่ยวกับหมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระของไทยค่ะ หมูเด้ง ฮิปโปแคระสุดน่ารัก ขวัญใจชาวเน็ตจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี ยังคงเป็นกระแสที่ดังไม่หยุด หลังล่าสุดเธอได้ลงนิตยสารไทม์ในฐานะเซเลบสาวที่กำลังเป็นที่พูดถึงทั่วโลก นิตยสารไทม์ได้พาดหัวที่โดดเด่นระบุว่า เธอคือไอคอน เธอคือตำนาน และเธอคือช่วงเวลาที่สำคัญ ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นไวรัลของหมูเด้ง ฮิปโปโปเตมัสแคระขวัญใจมหาชน ที่ดึงดูดความสนใจจากคนทั่วโลก โดยเฉพาะในสื่อโซเชียล นอกจากนี้ความนิยมของหมูเด้ง ยังส่งผลให้จำนวนผู้เยี่ยมชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพิ่มขึ้นอย่างมาก เธอยังถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของเซเลบในวงการบันเทิงของไทม์ยิ่งตอกย้ำสถานะความดังของเธอ ไทม์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า การเคลื่อนไหวของหมูเด้งได้รับความสนใจอย่างใกล้ชิด ภาพและวิดีโอของเธอก็ถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดีย ความน่ารักและความเป็นธรรมชาติของเธอ ดึงดูดให้ศิลปินจากทั้งไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ สร้างผลงานแฟนอาร์ตออกมาอย่างล้นหลามทำให้หมูเด้งกลายเป็นเหมือนเซเลบระดับโลก สำหรับหมูเด้ง ฮิปโปโปเตมัสแคระอายุเพียง 2 เดือน เกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม เธอเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม โดยชื่อหมูเด้งมาจากการโหวตของประชาชน เธอกลายเป็นที่โด่งดังบนอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว ด้วยพฤติกรรมที่ทั้งดุดันและขี้กลัวในเวลาเดียวกัน เช่นตอนถูกจับอาบน้ำที่ทำให้ชาวเน็ตหลงรักในความไร้เดียงสาของเธอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอโดนน้ำฉีดใส่ ตอนถูกพี่เลี้ยงอุ้ม หรือตอนที่เธอสวบพี่เลี้ยงด้วยความน่าเอ็นดู ความโด่งดังของหมูเด้งยังส่งผลให้บัญชีโซเชียลมีเดียของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว มียอดผู้ติดตามพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บัญชีทวิตเตอร์หรือ X ของสวนสัตว์ มียอดผู้ติดตามมากกว่า 50,000 บัญชี Facebook มียอดผู้ติดตามกว่า 400,000 บัญชี Instagram กว่า 200,000 บัญชี และ TikTok กว่า 2 ล้านบัญชี ซึ่งทางสวนสัตว์ยังคงอัปเดตภาพและวิดีโอของหมูเด้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แฟนคลับได้ติดตาม วันนี้แอดมินมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติมาให้ชมด้วยค่ะ คอมเมนต์ที่ 1 ตอนที่เธอเกิด เธอเกิดมาพร้อมกับตำแหน่งราชินีอินเทอร์เน็ต คอมเมนต์ที่ 2 ลูกฮิปโปไทยน่ารักจังเลย คอมเมนต์ที่ 3 ฮิปโปแคระในประเทศไทยน่ารักและเป็นมิตร ไม่เหมือนกับฮิปโปแอฟริกา ซึ่งเป็นสัตว์นักล่าที่อันตรายมาก คอมเมนต์ที่ 4 ตอบคอมเมนต์ที่ 3 ว่า ฮิปโปแคระก็มาจากแอฟริกาเหมือนกันนะ คอมเมนต์ที่ 5 และวิธีการจัดแสดงโชว์แบบนี้เหมาะสมกับสัตว์หรือเปล่า คอมเมนต์ที่ 6 ฉันรักประเทศไทย ดังนั้นฉันจะลองไปเยี่ยมเขาสักครั้ง คอมเมนต์ที่ 7 ที่จริงแล้วฮิปโปตัวนี้เป็นแค่การพรางตัวเท่านั้น ในความเป็นจริง สิ่งที่เรามีตรงนี้คือแมวหุ้มเกราะ สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนี้น่ากอด แต่ได้รับการปกป้องอย่างดี ตัวนี้จะปลอดภัยจากการถูกกินแน่นอน คอมเมนต์ที่ 8 เธอดุเพราะคนฝึกสอนโยนอาหารใส่เธอ เธอกัดตลอดเวลาเพื่อไล่เขาออกไป เธอไปซ่อนหลังแม่ของเธอ คนฝึกสอนแย่มากๆ คอมเมนต์ที่ 9 น่ารักสุดๆเลย เป็นลูกฮิปโปตัวน้อยที่น่าเอ็นดูจริงๆ คอมเมนต์ที่ 10 ฮิปโปน้อยตัวนี้น่ารักจัง และมันน่ารักมากตอนที่มันกินอาหาร คอมเมนต์ที่ 11 ฉันคือไอคอนที่ยังมีชีวิต หมูเด้งคงเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ที่ 12 ฮิปโปน่ารักตัวโปรดของฉัน ที่เบอร์ลินก็มีฮิปโปอีกตัวชื่อโทนี่ คลิปของทั้งสองตัวดูคล้ายกันเลย คอมเมนต์ที่ 13 เธอดุจัง แต่หน้าหวานอะไรเบอร์นี้ คอมเมนต์ที่ 14 ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะตกหลุมรักการดูหมูเด้ง ฮิปโปแคระตัวน้อยนี้ วิดีโอเหล่านี้ช่วยให้วันของฉันสดใสขึ้น และทำให้ฉันยิ้มได้ คอมเมนต์ที่ 15 เธอพยายามจะพูดว่า อย่าแตะต้องฉันนะ อย่ามาแตะตัวฉัน คอมเมนต์ที่ 16 นิยามใหม่ของความน่ารัก ดูแล้วสนุกมาก ขอบคุณนะ คอมเมนต์ที่ 17 ไม่เคยรู้เลยว่าฉันต้องการเพื่อน จนกระทั่งได้ยินเรื่องหมูเด้ง ขอฉันจองเป็นคนเลี้ยงเด็กด้วยคนนะ คอมเมนต์ที่ 18 ลูกฮิปโปน่ารักจังเลย คอมเมนต์ที่ 19 ฉันชอบที่ทั่วโลกกำลังพูดถึงฮิปโปแคระตัวน้อยของเราในตอนนี้ แม้ว่าเธอจะดูน่ารัก แต่เธอก็ร้ายเอาเรื่องอยู่นะ คอมเมนต์ที่ 20 ขอพระเจ้าอวยพรน้องหมูเด้ง คอมเมนต์ที่ 21 เจ้ามันฝรั่งตัวน้อยช่างแสบอะไรอย่างนี้ คอมเมนต์ที่ 22 ในตอนเช้าเธอจะน่ารัก แต่พอตอนบ่ายเธอจะเริ่มกัดขาผู้ดูแล คอมเมนต์ที่ 23 วันนี้ลูกฮิปโปไทยน่ารักจังเลย คอมเมนต์ที่ 24 แม้ว่าคนดูแลกำลังอาบน้ำให้หมูเด้ง แต่ดูเหมือนหมูเด้งจะไม่ชอบ และพยายามจะกัดเขาตลอด คอมเมนต์ที่ 25 โลกต้องการหมูเด้งมากกว่านี้ คอมเมนต์ที่ 26 น่ารักจังเลย คอมเมนต์ที่ 27 ฉันเลี้ยงหมาตัวนั้นได้ไหม คอมเมนต์ที่ 28 เธอน่ารักจนฉันอดใจไม่ไหวจริงๆ คอมเมนต์ที่ 29 ฉันตกหลุมรักเธอแล้ว ฉันต้องการเจ้าตัวป่วนหน้ากอดนี้ในชีวิตของฉัน คอมเมนต์ที่ 30 ฉันเพิ่งจะรู้ตัวว่าตอนอาบน้ำเนี่ย ฉันดูเหมือนลูกฮิปโปแคระตัวน้อยที่กำลังถูสบู่เลย คอมเมนต์ที่ 31 ฉันชอบดูวิดีโอของเธอทุกวัน หูนั่นน่ารักดี คอมเมนต์ที่ 32 ทวิตเตอร์จะหาทางเกลียดสัตว์ตัวนี้แน่เลย คอมเมนต์ที่ 33 น้องน่ารักน่าเอ็นดูมาก คอมเมนต์ที่ 34 ผิวของฮิปโปทำให้ฉันรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่เห็นมันในสวนสัตว์ ไม่เห็นว่าจะน่ารักตรงไหนเลย คอมเมนต์ที่ 35 ฮิปโปแคระอาศัยอยู่ที่ไหน ฉันดูสารคดีมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเห็นฮิปโปแคระเลย คอมเมนต์ที่ 36 เด็กก็คือเด็ก ไม่ว่าจะเป็นฮิปโปหรือคน พวกเขาทำให้คนรอบข้างมีความสุขเสมอ คอมเมนต์ที่ 37 ฉันชอบหูแบบนั้นจัง เหมือนฟีโอนาของเราที่ซินซินนาติเลย คอมเมนต์ที่ 38 เรื่องนี้เป็นของสวนสัตว์ในไทย ฮิปโปสาวน้อยตัวนี้มีชื่อว่าหมูเด้ง ซึ่งแปลว่าลูกชิ้นหมู คอมเมนต์ที่ 39 เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ไม่ควรตีหรือแกล้งสัตว์น่ารักตัวนั้น ปล่อยให้แม่ของมันสอนเองเถอะ เธอรู้ว่าจะต้องทำยังไง คอมเมนต์ที่ 40 ตอบคอมเมนต์ที่ 39 ว่า เพื่อให้พวกมันคุ้นเคย และไม่ทำร้ายใครเมื่อโตขึ้น คอมเมนต์ที่ 41 ฉันหลงเจ้าตัวเล็กที่แวววาวและล้ำค่านี้ คอมเมนต์ที่ 42 การนอนหลับ การร้องเสียงดัง และการวิ่งเล่นไปรอบๆ คือสิ่งที่ฉันชอบทำที่สุดเลย คอมเมนต์ที่ 43 หมูน่ารักมากเลย ทำให้ฉันนึกถึงฟิโอนาตอนที่เธอยังเป็นเด็กแบบนี้เลย คอมเมนต์ที่ 44 ใครก็ตามที่ทำน้ำหกใส่ลูกฮิปโปแคระควรถูกแบนจากสวนสัตว์แห่งนั้น คอมเมนต์ที่ 45 หวังว่าสิ่งมีชีวิตที่สวยงามนี้ จะสอนให้ผู้คนมีมนุษยธรรมมากขึ้น คอมเมนต์ที่ 46 อุ๊ยเธอน่ารักจริงๆ คอมเมนต์ที่ 47 น่าเอ็นดูจัง ขอให้เธอมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข คอมเมนต์ที่ 48 เธอต้องมีลิขสิทธิ์สำหรับความน่ารักนั่น สุดๆไปเลย คอมเมนต์ที่ 49 หมูน่ารักมากเลย คอมเมนต์ที่ 50 ลูกฮิปโปตัวนี้ใช้ชีวิต 2 เดือน ได้คุ้มค่ากว่าที่ฉันใช้ชีวิตมา 36 ปีเสียอีก คอมเมนต์ที่ 51 ช่างเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับเราทุกคน คอมเมนต์ที่ 52 ต้องปกป้องเจ้ามันฝรั่งตัวน้อยนี้ทุกวิถีทาง คอมเมนต์ที่ 53 ใจดีกับหมูเด้งหน่อยนะ อย่าขว้างอะไรใส่เธอเลย คอมเมนต์ที่ 54 ฉันหวังว่าจะไม่มีใครพยายามพาเธอออกจากสวนสัตว์ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ฉันจะเป็นห่วง กับชื่อเสียงของเธอที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน แต่เธอก็น่ารักมากจริงๆเลยนะ คอมเมนต์ที่ 55 โลกกำลังลุกเป็นไฟในตอนนี้ และคุณกำลังพูดถึงลูกฮิปโป คอมเมนต์ที่ 56 ติดคุกตลอดชีวิตไปเลย กับไอ้ตัวตลกร้ายที่ราดน้ำใส่หมูเด้ง ยอมรับไม่ได้ คอมเมนต์ที่ 57 ตั้งแต่ดูจูแมนจี้ ฉันก็กลัวฮิปโปมาก รู้สึกเหมือนมันจะโผล่มาจากทะเลสาบ แล้วกลืนกินเราทั้งตัวได้เลย คอมเมนต์ที่ 58 พวกมันดูน่ารัก แต่อย่าหลงกลไปนะ พวกมันยังมีความเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายอยู่ คอมเมนต์ที่ 59 มันยากที่จะเชื่อว่าฮิปโปตัวน้อยจะโตขึ้นมาเป็นนักฆ่าที่โหดร้าย คอมเมนต์ที่ 60 ตอบคอมเมนต์ที่ 59 ว่า พวกนี้เป็นฮิปโปแคระ มีขนาดเล็กกว่าฮิปโปแม่น้ำในธรรมชาติมาก และไม่ดุร้ายเท่า คอมเมนต์ที่ 61 น่ารักอะไรเบอร์นี้ คอมเมนต์หมดแล้วค่ะ ด้วยความน่ารักของหมูเด้งทำให้ผู้คนเข้าชมสวนสัตว์มากขึ้น ทำให้สัตว์อื่นๆในสวนสัตว์ได้รับอานิสงส์ไปด้วย เพราะทำให้มีเงินหมุนเวียนมากขึ้น ได้รับการ support มากขึ้น ทำให้ทางสวนสัตว์มีทุนในการดูแลสัตว์ ดูแลความเป็นอยู่ให้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ